มีเกลือ มีปลาแดก มีน้ำปลา น้ำมัน แล้วก็แป้งนัว ปลากระป๋อง พี่น้องเนาะ เป็นชุดเนาะ พอดีทาง
มาม่าบ่
แม่น กะทางแม่เพชรเพิ่นอุดหนุนร้านค้าบ่าวแสนนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ได้จัดเป็นชุดแบบนี้ไว้ให้เนาะ เพิ่นอุดหนุนซอยมื้อเช้านี้ พอดีสี่ชุดเนาะ แบบเดียวกันนี่แหละพี่น้องเนาะ กะชุดแบบเดียวกันเลย ที่เฮาจะเอาไปให้แต่ละครอบครัว กะติดตามเบิ่งนำกันเนาะ ปลากระป๋องสามแม่ครัว พอได้กินเนาะน้องเนาะ พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินแล้วเนาะ ก็ขอบคุณขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆ พี่น้องเอ้ย อุดหนุนร้านค้าบ่าวแสน
ขอบคุณ ขอบคุณเด้อทางแม่เพชร
อันนี้ก็บ่าวเอามามอบให้เจ้าเด้อน้องเด้อ
สุขภาพแข็งแรง
จุไผนึ่งข้าวแลงบ่นี่เนาะ โห รุ่นเอาอันนี้คัดเอานี่เนาะ อ๋อ แบบลุกๆ ไปซื่อ อันมันลุกนี่มันลุกพื้นหรือลุกหยังอันนี้ มันบ่ได้มีก้อนแบตบ่ได้ว่าเพิ่นเอามาจุกินนี่นะ เนาะ บ่ได้มีบ่ ตึมเลยนี่เนาะ โอ้ย บ่ได้ได้เนาะ อ๋อ นึ่งข้าวบ่นี่ อ๋อ โถ่ น้องเอ้ย บ่ได้ เต็มขวดเลย เกือบเต็มขวดเลย เอานี่ห้องนี่ระวังเด้อนี่ จักหน่อยบ่ได้ จักหน่อยหงายท้องบ่แพ้เด้เนาะ หงายท้องบ่งางเด้เนาะ ต้องหาพื้นแล้วมาไว้บัดนี้เนาะ ไปหาแบกพื้นไว้ไว้ดังเข้าบัดนี้
เตรียม เป็นชนะลม
โอ้ย บัดนี้แบบนี้น่ะ เจ้าเฮ็ดแบบนี้น่ะ มัน โอ้โห ข้าวมันบ่ได้ มันสินานฟด มันก็นานอาย พี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ก็ยังติดแต่มื้อนี้ มันเป็นหยัง <laughs> โอ้ย อย่าไปเอามาค้าง บ่ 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 เอาไว้ เอาแนวอื่น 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 มันต้องเอาอันสังกะสีเด้อน้องเด้อ สังกะสีมีบ่ สังกะสีเก่าไปจ้ะ เอานี่มันขังมันสิ มันบ่อันนั้นปานใด ต้อง ตัวนั้นน่ะ เฮาเอาไว้ไกลขึ้นเทิงเด้อ เฮาเอามาขังไฟซะ มันก็แห้ง มันก็ไหม้อีก ต้องเอาสังกะสีไว้ คือเจ้าเฮ็ดตะกี้หั่นเด้ เฮ็ดคอกขังๆ ไว้นะ แล้วก็เฮ็ดคอกอยู่นี่ก็ได้นี่ มันลมสิ มันนั่นฟดได้เนาะ น้ำมันนั่นเดือด มันก็นั่น
ไฟเล่นกายเด้
ไผแล่นกายเนาะ
ไปเล่นกาย
อันนี้ก็
มาอยู่พุ่น
มันได้สุมได้หยังแล้วก็ หาแนวขังได้หยังเอาแนวขังไปก่อน
ไผอันลวดหดเข้าแล้ว
เอา สังกะสีหยังได้ผู้อยู่ผู้มาขังไว้ก่อนแล้วก็ มื้อหน้าก็เฮ็ด ไว้ เอาไปนึ่งสิโอ้เพิ่นก็ คันแบบหิวข้าวแห้งนี่โอ้ย เนาะโอ้นึ่งข้าวบ่ทันสุกนี่ป๊าโธ่ล่ะ เอามาต่อกันอีกคลิปที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะสบายดีเด้อพี่น้องเด้อเนาะสบายดีทั้งน้องสายฝนเนาะ
โดยสบายด
โดีย พอดีสิเอาเครื่อง ให้น้องเพิ่นก่อนบัดนี้เนาะลุงโจยก็ จนค่ำยังบ่ทันได้มาอยู่
ตะเวนจุนสิตกแล้ว บ่เห็นเพิ่นมาอยู่
ระวังเด้อนี่มันไหม้ตัวนี้เนี่ย หงายท้องข้างล่างเด้อนี่
บ่เป็นหยังเนาะ
บ่เป็นหยังบ่ ไปพี่น้องที่เฮามามื้อนี้ก็มี อันมาให้เพิ่น
คิดว่าหมดแล้วยังอีก
ไม้และก็ ก็ยังมีอยู่ยังพอยังมีเนาะ บัดเบิดบ่มีก็บ่มีเด้นี่ <laughs> มันมีอยู่4ชุดพี่น้องเนาะ มันมีอยู่4ชุดทางแม่เพิ่นจัดไว้ให้นะแต่ว่า เฮาออก ชุดหนึ่งอาจจะยังอยู่3ชุดบัดนี้ นี่มันมีปลากระป๋อง ผู้ใดยังเอาเข้าไปพุ่น2ชุด ไปทางบ้านไอ้แก้วพี่น้องเนาะ <laughs> 2ชุดน้องอาเบยกับ ไอ้แก้ว แล้วก็ไปตู้คอยเนาะเดี๋ยวจะเข้าไปหาเพิ่นอยู่ตอนแรกนี่ ไปตู้คอยขากลับก็พอดีเลย ขากลับสิไปหาน้องไอ้หาทางไปตู้เพิ่นโอ้ยว่าใส่ก็ว่าไปเลยแหละบาดนี่ เนาะเว้าผิดเว้าถูกอยู่
กับหน้ากับหลังเนาะมื้อนี้
โอ้เป็นหยังวะ กับหน้ากับหลัง <laughs> เว้ากับหน้ากับหลัง <laughs> โอ้ยเนาะ ว่าหยุดงานว่าหยุดเวียกคือบ่ได้หยุดเวียกติ
แม่น
อันเบาซีรีส์ครับชูไว้ด้วย ครับ แค่รูปไว้แน่นิดนึง เดี๋ยวเอาออกมาก่อนบ่เอาไปสิกัน ได้แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ป้าตู้มีแต่งาม โอ้ป้าบรรทุกได้หลายรถเพิ่นเนาะป้า
เครื่องเนาะ
รถบ่ไหลอะเนาะ
พี่น้องเอ้ย ขนาดว่าทางโยกๆเยกๆไปไล่เพิ่นก็เนาะ
ไปหลายเนาะ
แน่นอน
ป้า
ถ้าว่าปีนหมดเลย
เอ้ย
บ่อยากขึ้นจากภาพ
หมดน้องเนาะ กำลังเข้ามามื้อนี้จักนี่ ยังบ่ได้ลงจักหน่วยเลยเด้นี่
แม่น
ยังเลยน่ะ
ใส่ลายลีเนาะ
และพี่น้องเนาะเงินก็เพิ่นสิได้ก็ บางเทื่อน่ะบ่ใช่เห็นเพิ่นมาขายที่นอนที่หยังน่ะผู้ไปนอนอยู่ใกล้หม้องว่านอนตะกี้เด้เขาเจ้าไปนอนอยู่หั้นแล้วก็ตื่นมาก็ไปเลาะต่ออีกซี้นะ มีเกลือ มีปลาแดก มีน้ำปลา น้ำมัน
มันทอ
นี่ก็ แป้งนัว ปลากระป๋องพี่น้องเนาะ เป็นชุดเนาะ พอดีทาง
มาม่าบ่
แม่น กะทางแม่เพชรเพิ่นอุดหนุนร้านค้าบ่แทนนั่นแหละพี่น้องเนาะก็ได้จัดเป็นชุดแบบนี้ไว้ให้เนาะเพิ่นอุดหนุนซอย มื้อเช้านี้ พอดี4ชุดเนาะแบบเดียวกันนี่แหละพี่น้องเนาะก็บ่ได้ต่างหยัง บ่ได้ต่างกันแบบว่าชุดที่เฮามีย่อยและอยู่นะ <laughs> ก็ชุดแบบเดียวกันเลยที่เฮาจะเอาไปให้ แต่ละครอบครัวก็ติดตามเบิ่งนำกันเนาะ ปลากระป๋องสามแม่ครัว พอได้กินเนาะน้องเนาะ
โดย
พี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินนั่นแล้วเนาะ
โดย
ก็ขอบคุณทางแม่เพิ่นหลายๆพี่น้องเอ้ย อุดหนุนร้านค้าบ่แสน ครับ
ขอบบุญขอบคุณเด้อทางแม่เพชรให้เพิ่นอยู่ดีมีแฮง
อันนี้ก็บ่าวเอามามอบให้เจ้าเด้อน้องเด้อ
สุขภาพเข้มแข็งเด้อทางแม่จ้ะ
โดย
หาเงินก็ให้พอได้ไปในไสก็ให้เพิ่นรอดปลอดภัย
เอาเนาะใส่ไมค์ก่อน
แต่นี้ต่อไปหาอายุมั่นขวัญยืนเลี้ยงลูกให้ลูกปากหวานเลี้ยงหลานให้หลังปากเกี่ยงเลี้ยงใหญ่แล้วพาหังพามีเด้อแม่เพชรเด้อสาธุให้สุขภาพเข้มแข็ง
โธ่ โด ย
สาธุ
เอาเจ้ากะ จักสิบอกหลายๆพี่น้องเนาะก็บอกมาหลายหลายๆบอกก็ได้ <laughs> เบิ่งเอาแล้วเนาะหลายๆมันสิจบสิงามเนาะ
โดยโดยโดย โดย
หลายๆมันสิจบสิงามเนาะเฮือนนำชานก็เฮ็ดเอา
โดย โดย
เนาะ เฮาก็
ยังชอกหาเวียกเฮ็ดอยู่ยังบ่มีเวียกสิเฮ็ด
ชอกหาเวียกเฮ็ดบ่เฮ็ดเวียกหยังน่ะสิไปเฮ็ดเวียกหยัง
โดย ไปหาไปแลงปลูกมันปลูกอันนี้แหละ
ช่วงนี้มีหยังก็เฮ็ดช่วงนี้
โดย
ช่วงนี้นะเขาเจ้าปลูกมันบ่
แม่นปลูกมัน
เขาเจ้าปลูกมันก็ปลูกมันเนาะ
โดย
เขาเจ้าปลูกมันก็ปลูกมันพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงนี้ไปรับจ้างหยังก็ไปเนาะ
โดย
แต่ว่า เฮาก็ซอกหาแหละคันว่ามีผู้ใดจ้างผู้ใดหยัง
โดย
ก็ไปพอได้เงิน มาใช้เราเองนี่แหละเนาะ
โดย
เพราะว่า
พอได้เงินมาใช้ในครอบครัว
พอได้เงินมาใช้เราเองต่อไปก็สิมีค่านั่นค่านี่แหละบาดนี้
โดย
ค่าฟืนค่าไฟ
ค่าฟอกค่าไฟ
หลายอย่างหลายแนวแล้วบาดนี้
เพิ่นยังบ่ทันได้เก็บนะ
เพราะ
แต่ใช้
ว่านี่เพิ่น ยังบ่ทันได้ฮอดเดือนดอกเนาะตั้งแต่เพิ่นมาติดนี่ก็เนาะ เพิ่นฮอดเพิ่นรู้จักเองเพิ่นลอกบ่ได้บ่ฮอดเดือนนะ
แม่น
มาให้เพิ่นบ่
<laughs> เพิ่นมาให้เพิ่นโลดเลยเพิ่นให้รู้จักกว่าเฮาอีกผู้
เพิ่นมาถามเองโลดเนาะ
เพิ่นมาถามเองเพิ่นโลดพี่น้องเอ้ย
ฮอดกำหนดเพิ่นมาถามโลด
ก็เฮือนเห็นเฮือนซานแล้วก็ถามว่า สิขึ้นมาบ่ขึ้นมาเรื่อยบ่ก็อันนี้เรายังบ่รู้เนาะอิงตามเวียกเนาะถ้าเรามีเวียกเราก็มา
โดย
บ่มีเวียกก็มาคือเก่าแหละแต่ว่าคันคือว่าเรามีโอกาสได้มาซี้นะบางเทื่อเรากายเข้าไปทางอัน บ้านน้องอำเบยหรือว่าอ้ายแก้วก็ สิแวะอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แวะเข้าเล่น
อา
กินน้ำกินในแน่
<laughs>
เวลาเบาแซนมาน่ะ
ก็แวะมาเล่นนำอยู่พี่น้องเอ้ยเพราะว่าเราก็แล้วแล้วเด้คือเรือนชานน้องเพิ่นก็แล้วเบิดแล้วเด้
โดย โดยแม่น
คือเรื่องปูกะโลก็หลายท่านเพิ่นก็ FC หลายคนเพิ่นก็ อยากให้ปูอยู่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า งบเรานี่แหละเนาะ มันก็
แต่นี่ก็พอแล้ว
อ่า
พอใจแล้วพอขอบมุกขอบใจเพิ่นหลายๆแล้ว
อืม อืม ก็พออยู่แล้วนะน้องเนาะ
โดย
เพราะว่า
ส่ำนี้ก็พอแล้วเพิ่นก็เสียหลายแล้ว
อืม เบิดหลายแล้วทางแม่เพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะก็
บ่มีหยังตอบสนองเพิ่น
<laughs> ก็เข้าใจทางเพิ่นอยู่ก็หลายอย่างหลายแนวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
เพิ่นก็ชดช่วยมาหลายอย่างหลายแนวทางแม่เพชรเพิ่นก็รวมไปถึงทาง ก็บ่ได้มีแต่เรือนน้องสายฝนเนาะ
หลายบ่อยู่เพิ่นก็
หลายบ่อนเพิ่นก็ช่วยครอบครัวหลายหม้องหลายบ่อนแหน่แล้วก็ช่วยทางบ่แสนนำแหน่พี่น้องเอ้ยเนาะที่ผ่านมาก็ได้
โดย <laughs>
<laughs> ก็บ่ติทางแม่เพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นคือบ่แสนก็เพิ่นลงทุนให้เนาะเฮ็ดร้านค้าร้านหยังให้หั้นนะ
แม่น โดย
บ่ได้ ขายนำบ้านนำเมืองเนาะหรือว่าร้านค้า
โดย
ค้าขายหั้นแหละพี่น้องก็ขอบคุญขอบคุณทางแม่เพิ่นที่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างให้ตอนนั้นก็ เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ว่าหาเงินช่วยกันนั่นแหละเนาะหลายทางพี่น้องเอ้ย บ้านเราก็ <laughs> ก็พอได้ขายอยู่พี่น้องเนาะเรื่อยๆอยู่ เนาะเครื่องของก็ ใครกว่าเราบ่มีแนวเฮ็ดแนวทำอะนะขายค้าขายถึงมันสิ
แม่น
ได้กำไรน้อยก็ตามแต่ว่าเราก็ โฮมกันไปเนาะ ก็ค่อยเราขายได้แล้วก็ค่อยเอาอันนั้นนี่มาเติม
ฮ้า นกำลังเปิดใหม่มันก็ธรรมดาแหล้วเนาะ
มันก็ค่อย
บัดเฮิงไปจักหน่อยมันสิ
อ่า
มีคนเข้าหลายๆ
อ่า มันก็สิค่อยเป็นไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ยเนาะ เอามีแต่จั่งซั้นก็ บ่แสนมอบเครื่องให้แล้วเนาะแล้วก็บัดนี้
โดย
ที่ทางแม่เพิ่นบอกน่ะทางแม่เพชรเพิ่นบอกน่ะให้เอาเงินน่ะให้ประตูโจย200,000ไว้ให้ 200,000หั้นน่ะ
โดย โดย
บัดนี้เพิ่นบัดบ่อยู่บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แล้วว่าสิเอาให้เจ้าไว้นำเจ้าเลยเด้อ
เอาไว้นำน้องก็ได้บ่เป็นหยังดอก
ลามา ลามาน่ะเอาให้เลาเด้อ
โดย
เดี๋ยวสิให้
บ่เป็นหยังดอก
200,000พี่น้องเอ้ยเนาะ
เอาไว้นำลูกนี่ก็ได้บ่เสียดอก
อืม
ฮอดมือเพิ่นอยู่
200,000 นะน้องเด้อ
โดย
แม่เพชรอันนี้ก็ว่าก็เอา ตามทางแม่เพชรเพิ่นบอกไปหน่อยเนาะ
โดย
เอาให้ทางน้อง เอาให้ประตูโจยอ่ะ200,000อะนะหรือว่าเจ้าสิ แบ่งกันใช้ก็แล้วแต่เด้อ
โดยโดย
ให้ 200,000เด้พี่น้องเอ้ยเนาะ
โดย
ก็ บอกเลาเนาะบ่ได้นำมาก็บ่แสนเพิ่นขึ้นมาเพิ่นเอา มีหรือว่าเครื่องครัวอิหยังต่างๆมาให้เนาะแล้วก็กับเงิน 200,000
ก็เลยบ่พอเพิ่นเนาะ โดยโดย
แต่ว่าก็เป็นเงินของทางแม่เพชรเพิ่นนั่นแหละแล้วก็
โดย
รวมทั้งไม้นั่นนำพร้อมเนาะ
โดย
เจ้าก็อย่าลืมบอกเพิ่นเด้อคือว่าบอกหั้นแหละเนาะ
บ่ลืมดอก
ก็น่าจะเฮ็ดได้อยู่แล้ววะเนาะไม้แบบนั้นก็
เฮ็ดได้อยู่ติบข้าว
อืม
คันบ่สานติบข้าวเพิ่นสิเฮ็ดหยัง
อืม
ว่าสิเฮ็ดนาก็บ่มีนาคือเขาเนาะ
เออ เดาเราเอาได้มันก็สิใช้เวลานำตัวเราเอาแหล้วเราก็จักเป็นเส้นเป็นเส้นไว้ก่อนป้องนี้ก็มัดไว้ต่างหากป้องนี้ก็มัดไว้ต่างหากมันตัวสั้นตัวยาวเด้
โดย
แล้วเราก็มา สานบัดนี้หั้นนะ
แม่น
ก็หา แนวเฮ็ดว่าซั่นซะเนาะถ้าว่ามี ถ้าเราสานได้ก็มันหากมีดอกหม้องขายน่ะบ่อึดดอกเนาะถ้าเฮ็ดโฮมไว้น่ะ
ได้อึดว่าติชานแล้วนะเบ
อืมก็พอได้ขายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
าแชนเอาไปให้ก็ได้ไป
เออ
จ่ายให้คนทุกข์คนยากคือกันนั่นแหละ
<laughs> เอาเด้อน้องเด้อเอาไว้เด้อ
ได้
เก็บไว้ถ้าบัดพอมาก็ให้เพิ่นเด้อ
โดย
โดย อันนี้ก็มาม่าและปลากระป๋องพอได้กินนั่นแหละน้องเอ้ย
โดยโดย
พอได้อยู่ได้กินเนาะ
โดย
เก็บไว้ ดีใจนำน้องสายฝนกับ ตู้เพิ่นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็ หม้องเรือนเก่าเรือนเก่าเพิ่นตะกี้จักอยู่หม้องใดเนาะจนจื่อบ่ได้แหละหม้องเรือนเก่าก็จัก
ไปเบิ่งหวดข้าวก่อน เพื่อนเก่าจักแม่นบ่นี่จักแม่นบ่นี่บ่
อืม
บ่แซน
แล้วหุดข้าวบ่
เดี๋ยวไปเบิ่งหวดข้าวก่อน
อืม
บ่
ไฟมอดติข้อยว่า
จุลืมเนาะ
ว่า เออ เพราะว่าไม้นี่มันต้องเอาไม้แนวอื่นเนาะเจ้าไป
โดย
ผ่าไม้แนวอื่นโลดนี่ไม้ไปซี้มันบ่ได้อันนี้น่ะ บ่สุกกว่าข้าวเจ้ามื้อนี้น่ะ บ่ได้กินง่ายแท้ <laughs> นี่มันต้องเอาไม้มันต้องเอามือเอาเนื้อไม้แบบนี้มาจุนี่
ต้องเปิดไฟแบบนี้เนาะ ต้อง
ต้นไม้มันต้องหลายเนาะ ไว้ ต้องไปหาฟืนไว้ต่างหาก
โดย
ถ่านก็เบิด มันลมไปหน่อยจะต้อง เอาไว้
จักสิเฮ็ดบันไดบันเฮ็ดอันน่ะไผ เฮ็ดบ่อนนี้ก็ได้เนาะ
ข้างในเราเลย เอาหนึ่งอยู่ทางใน
ต้องเอาขี้ดินใส่ก่อนเนาะบ่แสน
เออคันเฮ็ดคือแม่เพิ่นบอกนี่ก็ได้นะว่าเจ้าสิเฮ็ด
พ่อเลย
เออมีคอกแล้วก็เอาขี้ดิน
อันได้ขอบตีไว้แล้ว
เด้คอกตัวเราเฮ็ดนั่นเด้
เออเลย
เออ
มีแต่ใช้ดินทรายเนาะ
เอาดินน่ะมาใส่ก็เฮ็ดไว้อะมีแต่เอาไม้แป้นน่ะไปตอกใส่ให้มันมิดหั้นน่ะไม้แป้นก็มีหลายอยู่ไม้แป้นนี่
โดย ยังเหลืออยู่ไหม
แป้นเอาไม้แป้นแฮ่งแป้นงามกว่าเราเฮ็ดตอนนั้นอีก
โดย
แต่เจ้าเอาตอกแค่เอาเข้ามาไว้ในแล้วก็
ใส่มาใส่
เอาดินทรายมาใส่นึ่งข้าวอยู่ในพู้นเด้อมันจั่งบ่ล่มซั้นไปเฮ็ดซี้บ่ได้ว่าซี้
โดยโดย โดยโดย แม่น บัดยามฝนมันสิดังยากอีกเนาะ
เออ
แม่นเลย
สำบ่ไว้ในเลย
เพราะว่าอยู่นี่มันก็เป็นครัวแล้วอะนะพี่น้องมีแต่เจ้าเอา
มันเป็นเฮือนครัวอยู่แล้ว
เออเอามาวางใช่นี่ เอามาวางที่ว่าเขาเข้ามามันก็ลมมันก็จะ
โดย
มันก็บ่ได้นั่นเลย
เข้ากับเข้าบ่หลาย
เออ
มีแต่ระมัดระวังว่าไผหั้นแหละเนาะ
เออระวังแต่ไฟหั้นแหล้ว
สุกข้าวก็ มีแต่หม้อทิ่ม
เออไม้ตอกก็
ยามไฟไหม้
ไม้ฟืนก็ เด้อบ่สิบอกครับว่าอยากจุง่ายอะ
โดย
ตัดไว้ประมาณคืบหนึ่งคืบหนึ่งนี่ก็ผ่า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 บ่ต้องเอายาวบ่ยุ่งบ่ยั่ว บ่ต้องให้ซี้นี่
โดย
เราตัดไม้ประมาณคืบปลายคืบปลายก็ผ่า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 ไว้ใส่ตะกร้าไว้เออแล้วก็เอายามให้จุก็จุไว้โลด
แม่นมันสำบายเนาะ
เราต้องเตรียมไว้นะมันจะง่ายยามเราใช้มันก็ใช้ง่าย
ถ้าว่า มันไหม้หมดก็หมดเลยอันนั้นเนาะมันบ่เหลือเป็นตอนแบบนี้
อืม แม่นเอาให้พอดีคืบหนึ่งคืบหนึ่งแล้วก็ผ่าเป็น
แม่นแม่นแม่น แม่น
ชั้นๆขึ้นไป
แม่นอยู่
เออ เราก็สิได้เดินทางกลับพี่น้องบัดนี้เนาะบ่มีหยัง
โดย ไหม้บ่แซ่
ฮะ ไส
เปิดอยู่บ่
เออเปิดอยู่ เบิ่งหา อ๋อโดย มีแต่บอกประตูได้เด้อน้องเด้อ บ่ล่ะบ่ได้เข้ามาอีกบ่
บ่แต่เข้ามามันขึ้นเรือนใหม่บ่เห็นหน้าเพิ่นเลย
อ๋อ เพิ่นก็มายินดีนำอยู่เนาะทางบ่าวพร บ่าวพรบ่าวหล้า
บ่พรสตูดิโอเนาะ
เพิ่นก็เข้ามาอยู่บ่าวน้อยพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามายินดีนำทางลุงโจยเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ย มา
มีแต่ว่าบ่าวสัญญา บ่เห็นมามื้อนั้นเนาะ
อืม
มันขึ้นเรือนใหม่
บ่เป็นหยังพี่น้องเนาะผู้ใดเพิ่นย้ายเวียกย้ายงานเพิ่นก็บ่มาเนาะ
เพิ่นก็ยังคาเวียกอยู่
อา คันเจ้าก็คันบ่มีแนวเฮ็ดก็อันใดต่อนั้นก็อย่าลืมเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
ขุดออกโลดอะน่ะ
ต่อขึ้น
เมี้ยนเอาแหล้วนั่นแหละมันสิ สะอาดสะอ้านเนาะ เก็บเมี้ยนรักษาเอาบัดนี้เพิ่นเฮ็ดให้แล้วเบิดแล้วแหละเนาะ
จะได้สะดวกสบายเนาะ
<laughs>
มีแต่สิ
เออ
เรียนลักหัวนี่แหละ
คิดเอาเองแหละเฮ็ดแล้วเนาะนั่นแหละมันสิจบสิงามก็เนาะอา
โดย
โดยสร้างสาว
น้องเฮ็ดเบิ่งเอาเองแหละ
เออ ถ้าเราสิบอกไปเรื่อยก็สิบอกแบบใดหั้นนะ เบิดแล้วบอกแล้วบ่ใช่กะ
บอกกับบ่เกินเทื่อ
อย่างเนาะ
เออ
หนึ่งสองเทื่อเนาะ
เออ
ก็จำเอา
เออ เพิ่นได้บอกแล้วว่าซั่นกะ
ได้
โยเนาะมา สะมาเริ่มตั้งแต่เริ่มมาเฮ็ดเรือนน้องสายฝนนี่ก็ถือว่าเติบหนึ่งอยู่พี่น้องเนาะก็
ก็หลายเดือนเติบเนาะบ่แสน
เดือนปลายบ่ 2-3 เดือนบ่
2-3 เดือนพุ่นแหละ
อืม เที่ยวๆมา
เกี่ยวมาคู่มือเลย
ถือว่าแล้ว อืม
ซำว่าบ่ขาดมือนะเนาะ
แม่น
บางแต่ละมือ
แล้วบัดนี้ เว้าเรื่องเฮ็ดเรือนนี่มันก็ คันเว้าเรื่องเฮ็ดมันก็เฮ็ดบ่แล้วจักเทื่อใดถ้าเราบ่แล้วเอาเอง
เนาะ
สมมุติว่าเฮ็ดเรือนโตแรกโตใหญ่นี่แล้วนี่
อย่าเกาะซะติ
มันจะก่อออกอีกบัดนี้ก็ก่อมาพี่อีกบัดนี้ ก่อออกซำนึงยังบ่พอยังบ่คักอีกก่อออกอีกบัดนี้
ต้องมาต่อจน
<laughs> มันบ่แล้วใดคันเว้าเรื่องคันเราบ่แล้วเอง
แม่น ต่อจนใหญ่ซำใดยังบ่ใหญ่เนาะ
เออ อันนี้ก็เรียกว่าเรื่องก่อก็ยังก่อได้อีกนี่แต่ว่า มันก็ขึ้นอยู่กับงบเราเรายังบ่มีก็
ก็ได้ พอแล้วอันนี้
ก็พออยู่ไปก่อนน่ะนะอยู่ไปก่อนแบบว่าถ้าเราหาเงินหาคำได้เราก็จั่งมาเฮ็ด
ถ้าว่าเป็นไปได้ก็ได้เงินมื้อหน้ามื้อไหนก็น้องสิค่อยเฮ็ด
อืม
เอง
หาเงินหาคำได้เราก็จั่ง มาเฮ็ดเอาเนาะ
ได้ใหญ่ส่ำใดก็ค่อยเฮ็ดเอา
ก็ เก็บออมเอาหาเอาได้เฮ็ดว่าเนาะมันก็บ่มีหยังได้มาง่ายๆเลยพี่น้องเนาะเพื่อสิได้มา แต่ละอย่างแต่ละแนวก็ได้เราต้องได้
เพื่อสิได้ส่ำนี้ก็พอแห้งแล้ว
เฮ็ดได้สร้างได้เฮ็ดได้หา บ่เฮ็ดก็บ่มีกินคือเว้าหั้นแหละเนาะอยู่ซื่อๆนี่บ่ได้ได้ใดอยู่ซื่อๆนี่
แม่นๆ
อยู่ซื่อๆนี่ บ่ได้มีผู้ใดเอามาให้เราได้
บ่มีผู้ใดสิไป
ต้อง
<laughs> เออ
ยื่นให้
เฮ็ดต้องสร้างต้องหาเนาะ
เอ อ พี่น้องเอ้ยแนวนั้นใด
มันเดี๋ยวนี้มันยุคใหม่เนาะมันทันสมัย
โอ้ย ขับเคลื่อนด้วยเงินได้มันหยังก็ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs>
แม่น หยังก็เขาถามแต่เรื่องเงิน
โอ้ยแนวนั้นใด ก็เฮาที่เฮาบอกเฮาว่าก็อยากให้ทางน้องเพิ่น มีอนาคตที่ดีขึ้นนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะให้มี ให้มันสมบูรณ์แบบซี้หั้นนะเออมีผักมาก็เห็น ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกหยังไว้กินคันเรารู้นะจั่งใดมันก็
มีอยู่มีกิน
บ่อดนะเออคันเรารู้นะคำว่าเรารู้นะรู้มันน่ะ มันก็มีพอได้กินอิหยังก็ได้ อืม
อ๋อถ้ารักษาได้มันเป็นนี่ก็พอได้กินนี่หมูขาวกันเนาะ
อืม
บ่หยังผมก็บ่สู้ลูก
เออ ห้องน้ำเพิ่นก็พู้เป็นสีใหม่แล้วบัดนี้เนาะ
บ่ไปทาใช้สีตัวนี้ขี้ลายเนาะเว้ย
ฮะ
แบบว่าสีมันบ่อยากอันนั้นเลยเนาะ
สีแดงเบิดแล้วบ่ซะ
หมดแล้วได้บ่แม่นบ่เผยเมื่อบ่มื้อน่ะ
บ่
เราได้เมื่อบ่
บ่แม่นสีอันนั้น มันบ่สีอันนั้นเด้ สีนี่ที่สีแดงทานี่นะ
สีแดงยังอยู่ คือว่าข้างในนี่
อืม
ข้างใน
อา สีทาบานน่ะสีทาบานยังเหลือน้อยหนึ่งบ่มื้อนั้นน่ะ ทาบานน่ะมันพอแล้วสีทาบานน่ะมันเหลือแล้ว ไปซะ เฮาก็สิได้ลากลับแล้วน้องเด้อ บัดนี้เด้อ
โดย โดย สบายดี
โดย โดย อย่าลืมบอกประตูเพิ่นเด้อ เอา ก่อนอื่นก็ขอบบุญขอบคุณทางแม่เพชรหลายๆ เด้อแม่เด้อเนาะ ที่ว่ายังเบิ่งแยงครอบครัวของทางลุงโจยอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อแนวอยู่ของครัวมาให้ พอได้อยู่ได้กินเนาะ
โดย
กะมื้อนี้กะยังบ่ทันได้เข้าไปอันบ้านน้องอาเบย หรือว่าอ้ายแก้วเนาะ เอาไว้เป็นมื้อใหม่ อาจจะได้ไปหาแต่แม่ตู้คอยเนาะ อาจจะได้ไปหาลาวอยู่แม่ตู้คอยนี่ แต่ว่าทางนั้นน่ะเฮายังบ่ทันได้เข้าไป แต่ว่าเฮาก็เอาขึ้นมาไว้ ติดรถมาไว้นำซี้นะ
มันบ่ทันแล้ว
มันก็บ่แน่นอนนะ บัดนี้ทางเข้าไปก็มันลำบากเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ทางเข้าไปพุ้นน่ะ มันจะยากแน่ ก็เลยว่าอาจจะบิดขึ้นเฮือนน้องเตี้ยเนาะ มื้อวันที่ 14 แล้วเฮาจั่งสิขึ้น เฮาจั่งสิเข้าไปหาเพิ่นบัดนี้เนาะ
โดย
ไปซะ ลำลาไปก่อนเด้อแม่เด้อเนาะ
โดย สบายดี
ขอให้อยู่ดีมีแฮง สุขกายสุขใจเนาะ ขอให้ครอบครัวทางแม่อยู่ดีมีแฮงเนาะ โดย ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อเนาะ สบายดีพี่น้องเอ้ย โดย